คือแมวมันไปคาบลูกนกมา ยังบินไม่ได้เลย แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่านกอะไร ก็คือตอนนี้จำเป็นต้องเลี้ยงดูก่อนอะ แต่ยังไม่รู้ว่าเป็นนกชนิดไหนแล้วนกอันเนี้ยกินอะไรเป็นอาหาร เดี๋ยวไปค้นดูก่อนว่า นกมันจะกินอะไร จะได้ป้อนมันถูกเนาะ สำรวจดูแล้วบาดแผลไม่มีการได้รับบาดเจ็บอะไรก็คือนกแมวมันยังไม่กัดเนี่ยแมวตัวเนี้ย ไอ้คุกกี้เนี่ยแม่งคาบนกมาทุกวันเลย บางวันก็รอด บางวันก็ตาย แต่วันเนี้ยรอด หาภาระมาให้กูอีก มึง ก็รบกวนสอบถามใครที่รู้จักนกชนิดนี้นะคะ ก็ช่วยบอกหน่อยว่าเป็นนกอะไรแล้วนกอันเนี้ยกินอะไรเป็นอาหาร จะได้
มีแผลไหม
เลี้ยงดูมันให้แข็งแรง แล้วก็จะได้บินกลับคืนสู่ป่าอีกรอบหนึ่งนะคะ สงสารมัน เอาบุญนะคะ กลัวมันจะตายก็เลยเก็บมาขังไว้ก่อนนะคะ เพื่อรอแข็งแรง